เดี๋ยวช่วงบ่ายกินข้าวเสร็จแล้วเรามาคุยกับคนขับรถอีกทีหนึ่งเนาะนะครับถ้าทางด่วนปิดอย่างเงี้ยเราก็จะไปถึงที่ซัปโปโรไม่ทันนะครับเราก็อาจจะ ไม่ไปที่ภูพรแล้วเราก็ไปที่อื่นนะครับที่มันอยู่ในเส้นทางไปซัปโปโรของเราแทนอาจจะเป็นพวกศาลเจ้าฮอกไกโดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าทางด่วนปิดก็คือ 4-5 ชั่วโมงกว่าจะถึงเลยเนาะถ้ามันตกเยอะแบบนี้นะแต่ถ้าโอเคหยุดแล้วเราก็ไปตามนั้น
โอ้โห รถ โอ้โห รถ
ถ้าทางด่วนปิดก็ประมาณ5 ชั่วโมงครับพี่
ป้าด
แต่เรายังโชคดีที่ไม่มีโปรแกรมช่วงบ่าย
ชั่วโมง
โอ้เดี๋ยวจะอยู่ยังไงคะ
ครั้งก่อนมีโปรก็ไปไม่ทันนะครับเนื่องจากว่าทางด่วนปิด ต้องดูสภาพหน้างานอีกทีนึงนะครับทุกคนเห็นข้างในไหมที่มีป้ายภาษาญี่ปุ่นที่เดินเข้าไปข้างในพี่รอตรงนั้นก่อน นะครับทุกคนเข้าไปรอด้านในก่อนมีห้องน้ำมีที่กดน้ำมีอะไรเข้าห้องน้ำเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อย
มันจะโอเคกว่า
อ๋อหายไปไหนไม่รู้
หายไปแล้วเจ้าโม่ผู้ประสบภัย ชุบชุบชุบ
หมาหนาว
โอ้โหมันเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกเนี่ย
เป็น AI ทำ
มันเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกเนี่ย
อันนี้เอาไหมที่ปิดปาก
ใครจะมาโปรยหิมะอะไรได้แบบทั่วฟ้าขนาดนี้
ร้านโชคดีปล่อยหิมะ
เอามาทำไม
เป็นไงความรู้สึกคุณ
ดีนะไม่เอาลูกเข็นมาด้วย งั้น
โอ้ย คุณจะมาอีกไหม
มดคำเบา จือไหมจือไหม จือไหมไม่จือ
สะใจแล้วพอแล้วไม่เรียกร้องอีกแล้ว แค่นี้ก็เกินพอแล้ว
จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วนะคะ
ประสบภัยอย่างจริงจังเลย เมื่อคืนนี้ประสบแบบ ว่าไงคุณสม
แต่ว่ามันไม่หนาวนะ
คุณรู้สึกยังไง
ถามว่าหนาวไหม
รู้สึกว่าดีแล้ว
ไม่หนาวค่ะ
ที่ไม่ลงชื่อขี่ snowmobile
รู้สึกดีมากใช่ไหมคะ
ถามว่าหนาวไหม
หนาวไหมคะหนาวไหม
ไม่หนาวค่ะ
ไม่เท่าไหร่แต่มันเฉอะแฉะ
ไม่คิดถึงหลานก็ได้คุณนี่แหละ
เจ้าโม่โผล่หน้าขึ้นมาดิ โอ้โห สีเสื้อเจ้าโม่สวยนะ
ดีไหมเอาเสื้อตัวนี้มาให้ใส่ ไม่งั้นตายแน่
แต่นี่